เล่าหุ้น UTP ผู้นำในการผลิตและจำหน่ายกระดาษคราฟท์สำหรับอุตสาหกรรมหีบห่อและบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทย สวัสดีครับ พบกับสองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า UTP บริษัท United Paper จำกัดมหาชน หุ้น UTP ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เขาทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายกระดาษคราฟท์ซึ่งใช้สำหรับอุตสาหกรรมหีบห่อและบรรจุภัณฑ์ประเภทกล่องลูกฟูกและกระดาษทำผิวกล่องครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นนะครับ ณ วันที่ผมทำข้อมูลคลิปขึ้นมาเนี่ย ก็คือประมาณวันที่ ห้า ตุลานะครับ พี อี ของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกหนึ่ง ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสองแปด ค่าเฉลี่ย พี อี เขาคือ สิบสามจุดสาม นะครับ พี อี ก็คือระยะเวลาคืนทุนนะครับ ซื้อวันนี้กี่ปีคืนทุน อ่ะ Price หาร Earning นะครับ ต่อมาคือ พี บี วี นะครับ พี บี วี ของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก Max อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก ต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่ ค่าเฉลี่ยคือ หนึ่งจุดเก้าสอง พี บี วี ก็คือ Price per book value ก็คือมูลค่าทางบัญชี คือการดูว่าราคาหุ้นตัวนี้เมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีมันแพงหรือเปล่านะครับ ตัวต่อมาที่เราดูคือ Price to Sale Ratio นะครับ ก็คืออัตราส่วนยอดขายรวม ตัวนี้เขาจะนำมาหารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดของบริษัท เรียกว่าอัตราส่วนยอดขายค่า พี เอส เนี่ยยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ ค่า พี เอส ก็คือ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ สูงสุดคือ สองจุดสามสี่ ต่ำสุดคือ ศูนย์จุดห้าสี่ ค่าเฉลี่ยคือ หนึ่งจุดหกสาม ต่อต่อมาคือ อี วี per EBITDA นะครับ Enterprise Value Enterprise Value เนี่ยคิดจากมูลค่าตลาดบวกหนี้สินรวม แล้วก็นำมาลบด้วยเงินสดนะครับ ส่วน EBITDA ก็คือกำไรจากการดำเนินการบวกด้วยค่าเสื่อมราคา แล้วก็ค่าตัดจำหน่าย อี วี per EBITDA เนี่ยยิ่งน้อยเนี่ยแสดงว่าบริษัทนั้นน่ะมีทรัพย์สินน้อย แต่สามารถทำกำไรได้มากนะครับ ตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้า อี วี per EBITDA นี่มาก ก็แสดงว่าบริษัทนั้นน่ะมีทรัพย์สินมาก แต่สามารถทำกำไรได้น้อยครับ ตัวต่อมานะครับคือ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ เอ ก็คือ Return on Assets อันนี้ก็ยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะ เป็นกำไรต่อสินทรัพย์นะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมาคือ อาร์ โอ อี นะครับ อันนี้คือกำไรต่อส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ Return on Equity อันนี้ได้ที่ สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้ยิ่งมากยิ่งดี ตัวต่อมาที่ต้องดูก็คือ ดี อี ratio นะครับ ดี อี ยิ่งน้อยยิ่งดี แสดงว่ามีหนี้สินน้อย ดี อี ratio ของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แต่ผมต้องบอกไปก่อนว่า ดี อี ratio เนี่ยใช้ไม่ได้กับทุกธุรกิจนะครับ พวกสินเชื่อธนาคารปล่อยกู้พวกนี้จะไม่สามารถใช้ ดี อี ได้ เพราะพวกนี้มีการปล่อยกู้หนี้เขาก็จะเยอะนะครับ กำไรสุทธิ สอง ไตรมาสแรกอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งสาม ล้านบาท ก็คือถ้าดูกำไรเกินครึ่งมาแล้วจากปีที่แล้ว ต้องมาจับตาดูกันอีกทีว่าใน สอง ไตรมาสหลังเนี่ยเป็นยังไง เอาละครับ พอรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นแล้ว เรามารู้จักลักษณะการประกอบธุรกิจของเขาดีกว่า ลักษณะการประกอบของธุรกิจเขาเนี่ย บริษัทเขาดำเนินการธุรกิจการผลิตและจำหน่ายกระดาษคราฟซึ่งใช้สำหรับอุตสาหกรรมหีบห่อและบรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศมาแล้วกว่า ยี่สิบแปด ปี หลักๆเขาก็มีการจำหน่ายในประเทศนะครับ กระดาษคราฟที่บริษัทผลิตและจำหน่ายเนี่ยมีสองประเภทหลัก หนึ่งก็คือเป็นกระดาษคราฟสำหรับทำผิวกล่อง ซึ่งจะมีความแข็งแรงปานกลางกับแข็งแรงมาก มีผิวกล่องหลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีไม้ธรรมชาติ สีน้ำตาล ตามแต่ที่ลูกค้าต้องการเลือกใช้ ส่วนประเภทที่สองก็คือกระดาษคราฟสำหรับทำลอนลูกฟูก ซึ่งเจ้ากระดาษคราฟสำหรับทำลอนลูกฟูกเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือสามารถรับน้ำหนักการเรียงซ้อนได้ดี สามารถดูดซึมกาวเพื่อให้ยึดติดกระดาษคราฟสำหรับทำผิวกล่อง ทำให้คงรูปอยู่ได้ และทำให้กล่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยมีความแข็งแรง รวมทั้งสามารถรับแรงกระแทกได้ดีครับ กำลังผลิตโดยประมาณอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ตันต่อปีครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพแสดงโครงสร้างรายได้ในแต่ละปีของบริษัท UTP นะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักภาวะอุตสาหกรรมและก็แนวโน้มการเติบโตรวมถึงปัจจัยเสี่ยง ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นแต่การเพียงเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังเท่านั้นเอง เอาละครับ เรามารู้จักภาวะอุตสาหกรรม และก็การแข่งขันแนวโน้มของอุตสาหกรรมกระดาษคราฟกันดีกว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับอุตสาหกรรมกระดาษคราฟในไทยนั้น ถือว่าเป็นปีที่มีความผันผวนเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าไปถึงจุดสูงสุดและลงถึงจุดต่ำสุด กล่าวก็คือสำหรับบริษัทเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกจะเห็นได้ว่าทิศทางความต้องการสินค้าเนี่ยยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในไตรมาสที่สองเนี่ยเริ่มมีสัญญาณส่อแววเศรษฐกิจถดถอย สำหรับในครึ่งปีหลังของ สองห้าหกห้า เนี่ยก็เป็นไปตามคาดนะครับ ในอุตสาหกรรมกระดาษคราฟไทยได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีการขยายตัวลดลงคิดเป็นร้อยละสิบสี่ ก็คือถ้าสรุปภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีการขยายตัวลดลงคิดเป็นร้อยละห้า ทั้งนี้ยังเป็นผลจากสาเหตุเดิมๆนะครับ ก็คือผลกระทบจากรัสเซียยูเครนทำให้เศรษฐกิจในโซนยุโรปเนี่ยถดถอยอย่างรุนแรง และผลกระทบจากมาตรการของจีนที่ยังไม่เปิดประเทศ และยังเข้มงวดกับการเดินทางระหว่างประเทศของชาวจีนนะครับ ตามนโยบาย Zero Tolerance นะครับ หากมองภาพโดยรวมแล้วเนี่ยผู้ผลิตกระดาษคราฟทั่วโลกเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจถดถอย อุปสงค์ลดลงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในโซนยุโรป ซึ่งเป็นผลกระทบจากค่าพลังงานที่สูงขึ้น ประเทศจีน ผลกระทบจากการที่ยังไม่เปิดประเทศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้ผู้ผลิตกระดาษคราฟจากทั่วโลกเนี่ยทยอยลดกำลังผลิตลง คิดเป็นร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ เลยนะครับ สำหรับอุตสาหกรรมกระดาษคราฟในประเทศไทยก็หนีไม่พ้นเช่นกัน ก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจถดถอยเช่นกัน นอกจากนี้แล้วนะครับ นอกจากผลจากเศรษฐกิจถดถอยแล้ว ยังได้รับผลกระทบที่สำคัญตัวนึงคือ จากคู่แข่งต่างประเทศที่ทุ่มราคาเนี่ยเข้ามาขายในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง หากจะกล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยผลกระทบต่ออุตสาหกรรมกระดาษคราฟเนี่ยก็จะมีหนึ่งอุปสงค์ลดลงอย่างมากอันเนื่องจากเศรษฐกิจถดถอย สอง ก็คือการทุ่มราคาขายจากผู้ขายต่างประเทศ ในขณะที่ความต้องการซื้อลดลง ผู้ผลิตกระดาษคราฟที่มีกำลังผลิตเหลือเป็นจำนวนมากทำให้ผู้ผลิตกระดาษคราฟจากต่างประเทศเนี่ยนำกำลังผลิตส่วนที่เหลือเนี่ยเทขายเข้ามาในประเทศไทยเป็นปริมาณที่เยอะมาก โดยเฉพาะกระดาษทำลอนลูกฟูกนะครับ ส่งผลให้มีการนำเข้ากระดาษจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก สาม ก็คือลูกค้าในประเทศเราก็มีการสต็อกลดลง โดยคุมให้สต็อกเหลือจุดต่ำสุด อาจจะเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจถดถอยกำลังซื้อของผู้บริโภค สี่ ก็คือผู้ประกอบการผลิตกระดาษคราฟในประเทศไทยไม่สามารถส่งออกได้ สาเหตุดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ผู้ผลิตในกระดาษคราฟต้องทยอยลดกำลังการผลิตด้วยเช่นกัน เพื่อรักษาสมดุลของสต็อกสินค้าครับ เอาละครับ เรามาฟังแนวโน้มในปีนี้ดีกว่า เขาคาดการณ์ว่าในปีนี้ สองห้าหกหก เนี่ยยังคงมีแนวโน้มชะลอตัวลง และเต็มไปด้วยความเสี่ยง อันเป็นผลกระทบจากเศรษฐกิจสหรัฐและยูโรโซน มีแนวโน้มไม่เติบโตนะครับ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ และผลกระทบจากวิกฤตพลังงานในยุโรป วิกฤตธนาคารในสหรัฐล้ม และอาจจะกลายเป็นโดมิโนของสถาบันการเงิน รวมทั้งตอนนี้ความตึงเครียดระหว่างสงครามทางอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยเราต้องจับตามอง มีความผันผวนของค่าเงินทำให้สงครามนี้อาจจะส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งได้ ก็ลองจับตาดูนะครับ ซึ่งพวกนี้ส่งผลกระทบต่อการนำเข้าและส่งออกของต่างประเทศ ผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครน อิสราเอลปาเลสไตน์รวมถึงอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งวิกฤตเหล่านี้เป็นวิกฤตที่ผู้ประกอบการผลิตกระดาษคราฟเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจถดถอย อุปสงค์ลดลง สงครามที่กำลังเกิดขึ้น และการถูกทุ่มตลาดทุ่มราคาจากต่างประเทศ เหล่านี้ก็ล้วนส่งผลต่อผู้ประกอบการผลิตกระดาษคราฟต้องทยอยหยุดเครื่องอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้ก็ยังมีความท้าทายสูงนะครับ มีการแข่งขันสูง แล้วก็ต้องจับตาดูว่าวิกฤตพวกนี้มันจะดีขึ้นตอนไหนนะครับ จะกลับมาในสู่ภาวะปกติในช่วงไหน เอาละครับ เรามาฟังปัจจัยความเสี่ยงที่อาจจะกระทบได้ ด้านแรกก็คือความเสี่ยงจากการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่จำนวนน้อยราย บริษัทเนี่ยได้มีการจัดแยกกลุ่มลูกค้า โดยกำหนดแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะครับ หนึ่งก็คือกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่ รายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทเนี่ยมาจากกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถึง สิ สี่สิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เนื่องจากลูกค้ากลุ่มนี้ต้องพึ่งพิงกระดาษคราฟจากบริษัทในสัดส่วนที่สูง รองลงมาคือกลุ่มลูกค้ารายใหญ่จำนวนน้อยราย อาจเกิดความเสี่ยงในกรณีที่ลูกค้ากลุ่มนี้อาจเปลี่ยนไปสั่งซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการรายอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่มีการแข่งขันสูงนะครับ การทุ่มราคาเข้ามาของต่างชาติ แต่ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีไม่มาก เนื่องจากบริษัทเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี มีการติดต่อซื้อขายกันมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้ครับ บริษัทยังมีมาตรการในการกำหนดนโยบายให้ส่วนลดทางการค้า เงื่อนไขเครดิต โดยดูจากปริมาณการสั่งซื้อเป็นหลักเพื่อจูงใจให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากบริษัท และเป็นการป้องกันความเสี่ยง นอกจากนี้บริษัทก็ได้มีการกำหนดนโยบายเพื่อหาลูกค้ารายใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น ทำให้ลดความเสี่ยงได้อีกทางหนึ่งนะครับ ความเสี่ยงต่อมาคือความเสี่ยงจากการถูกตัดราคาโดยผู้ผลิตรายใหญ่ เนื่องจากตลาดอุตสาหกรรมกระดาษคราฟอุปทานยังคงมีมากกว่าอุปสงค์นะครับ การแข่งขันในตลาดจึงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านราคา บริษัทก็ให้ความสำคัญมากนะครับในการควบคุมต้นทุนการผลิตและคุณภาพของสินค้า ให้อยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้กับผู้ผลิตรายใหญ่ ความเสี่ยงด้านอื่นๆก็จะมีความเสี่ยงจากการพึ่งพิงแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญกับผู้จำหน่ายเพียงรายเดียว ตัวนี้ก็คือวัตถุดิบที่สำคัญก็คือบริษัทเนี่ยได้มีการสั่งซื้อน้ำซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญจากบริษัทที่ผลิตน้ำเพียงรายเดียว จึงทำให้มีความเสี่ยงสูงในการถูกยกเลิกการจัดหาน้ำเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมหรือถูกกำหนดราคาซื้อที่สูงกว่าผู้จำหน่ายรายอื่นอย่างมีสาระสำคัญ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผลประกอบของการของผู้บริษัทได้นะครับ บริษัทได้มีการทำสัญญาซื้อขายน้ำเป็นสัญญาอายุ สาม ปี ซึ่งตามสัญญาเนี่ยระบุว่าผู้ผลิตและผู้จำหน่ายน้ำเนี่ยต้องไม่กำหนดอัตราค่าน้ำสูงกว่าราคาตลาด และจะต้องเป็นอัตราที่เท่ากันหรือต่ำกว่าที่จะจำหน่ายให้ผู้ซื้อน้ำเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมครับ ความเสี่ยงด้านอื่นก็จะมีความเสี่ยงจากการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน บริษัทเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเป็นประจำที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศ ก็คือค่าเยื่อกระดาษ และเศษกระดาษกล่อง จึงทำให้บริษัทเนี่ยมีความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ระดับความเสี่ยงในเรื่องนี้ไม่สูงมากนัก เพราะว่าในการสั่งซื้อวัตถุดิบเนี่ยจะมีการกำหนดการสั่งซื้ออย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง นอกจากนี้นะครับ บริษัทก็ได้มีการทำสัญญาซื้อเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า ในช่วงที่อัตราแลกเปลี่ยนมีแนวโน้มสูงขึ้น เป็นการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน โดยสัญญาดังกล่าวเนี่ยมีอายุไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ หวังว่าคลิปนี้ครับก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ